บอกว่าทองหยองที่ซื้อให้ภรรยาตั้งแต่มั่นกันไว้ลูกสาวต้องเอาทองมาให้พ่อที่ซื้อให้ รถที่นั่นเคยมีทำมาค้าขายต้องเอาไปจำนำเขา มันยึดรถไปแล้วก็มันเอาไปขายทอดตลาดถ้าอยากได้คืนก็ให้ญาติไปไถ่มา มันเป็นความทุกข์ของผู้คนในประเทศของเรา แล้วจะช่วยยังไงครับเนี่ยคณะเยียวยามาเนี่ยมาช่วยไงพี่น้องที่เคารพพวกเราไม่มีเงินมีทองอะไรเลย ไม่ใช่คนเงินถุงเงินถังมากมายเป็นพันล้านร้อยล้าน ได้แต่นั่งเศร้าดูกัน ได้แต่นั่งกลิ้งกรอกตากันครับผมไม่ได้เป็นคนนั่นหรอกผมก็บอกแต่เพียงว่าพี่น้องที่เคารพ พวกเรามาเยี่ยมเยือนท่านเพียงแต่บอกว่าคนที่อยู่ในส่วนกลางกรุงเทพ มากับสถานีโทรทัศน์เสื้อแดงเอเชียอัปเดต มาบอกว่าเรื่องราวการต่อสู้พวกเราเป็นยังไงเอาเงินมาให้คนละ 2,000 บาทมีผ้าห่มมาให้ พอจะเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเรายังนึกถึงท่านอยู่เท่านั้นไม่สามารถจะมาไถ่ถอนท่านได้เป็นล้าน แต่ท่านโปรดรับรู้เถอะครับว่าในโลกของเรา เมื่อเราเริ่มต้นการต่อสู้ เมื่อประชาชนลุกขึ้นการต่อสู้ล่าสุดประเทศพม่าองซานซูจีเขาบอกว่าเธอติดคุกตั้งแต่อายุ 44 ปี เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวนั่นเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับติดคุกตั้งแต่ 44 ปีวันนี้องซานซูจีอายุ 65 ปี นั่นหมายความว่าเธอติดคุกทั้งหมด 21 ปีคือถูกกักขังในบ้านเหมือนติดคุกห้ามออกไปไหนทำกิจการอะไรไม่ได้เลย อยู่นั่นน่ะ 21 ปีครับเพิ่งออกครับโผล่หัวเพิ่งนั่นมาได้ รัฐบาลเลือกตั้งเขานั่นไปได้ มันแต่ว่าอยู่ไกลๆแอฟริกาเป็นไงครับแอฟริกาใต้ คุณป้าทำอะไร อ๋อให้จะตั้งเหรอ อ๋อก็ได้ครับได้ ขอบพระคุณครับ พี่น้องที่เคารพเราดูคนผิวดำแอฟริกาใต้ คนที่ชื่อเนลสันแมนเดลาวิถีการต่อสู้ของแมนเดลา คนผิวดำซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่มีสิทธิ์ปกครองตัวเองมีผิวขาวกระจุกมือหนึ่งเป็นคนปกครองประเทศนั้น เขาต่อสู้ด้วยสันติวิธีติดคุกอยู่ทั้งหมด 27 ปี ตั้งแต่อายุ 45 ปีจนถึงอายุ 72 ปีครับถึงออกมาเอาไปขังไว้ในเกาะจะฆ่าให้ตายจะนั่นนี่สารพัดสารเพ คนดำตายไปก็มีถูกกระทำย่ำยี มันไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงเลยครับอเมริกาก็ไม่แตกต่างกัน ก่อนที่บารักโอบามาจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่วันนี้ผิวดำพ่อเป็นแอฟริกายากจนในแอฟริกาแม่เป็นคนผิวขาว เมื่อร้อยกว่าปี เมื่อหลายร้อยกว่าปีเมื่อไม่ถึง200 ปีก็ได้ คนผิวดำยังเป็นทาสอยู่เลยครับ ยังเป็นทาสอยู่ครับเลิกทาสแล้ว100 ปีครับถึงมีสิทธิเลือกตั้ง หลังจากนั้นอีก 50-60 ปีบารักโอบามาได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกา อายุไล่ๆเกิดก่อนผม1 ปีครับบารักโอบามา วันนี้ได้เป็นผู้นำของอเมริกาอายุ50 ปี51 ปีนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเราลุกขึ้นสู้ เมื่อประชาชนคิดจะต่อสู้ไม่มีอะไรจะมาต้านทานประชาชนได้ ผมพูดเล่นกับพี่สาวมาในรถ พูดแบบสนุกสนุกกันพี่ครับวันเนี้ยผมมีข่าวดีมาบอกคนจันทบุรีพี่อย่าเพิ่งกลับบ้านก่อนผมนะเดี๋ยวไม่ได้ฟังข่าวดีพี่เขาก็ตื่นเต้นว่าข่าวดีอะไรวะบอกพี่ก่อนได้ไหมจะกลับบ้านผมบอกเราก่อนผมบอกพี่เขาไปแล้ว เรื่องข่าวดีวันเนี้ย บอกเลยว่าผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุรชัยแซ่ดาน อาจารย์สุรชัยด่านพัฒนานุสรณ์เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดร.วิบูลย์แช่มชื่นด้วยเพราะว่าจบมาจากบ้านเลขที่111ท่านเป็นวิทยากร แดงสยามวันเนี้ยครับถูกกล่าวหาถูกตีตาว่าจะเป็นแดงล้มเจ้าจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เราก็บอกเอาละวะเป็นไงเป็นกันไม่ได้หวังมีอนาคตทางการเมืองหรอกครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสแต่เมื่อมีคนนำที่เป็นนักต่อสู้อายุท่าน60กว่าปีแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ได้หวังอะไรเลยเราคิดว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่น่าจะเรียนรู้จากตำราเคลื่อนที่ได้อย่างอาจารย์สุรชัย เรื่องพวกนี้จะได้ฟังจากท่านวันนี้ท่านเหมือนกับเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ตัวผมเองเหมือนกับสามเณรน้อยในวัดได้ขึ้นก่อนขึ้นธรรมาสน์ก่อนอาจารย์เท่านั้นเอง ได้บอกกับพี่น้องชาวจันทบุรีว่าท่านมาที่นี่ เราบอกเลยว่าทีมงานที่เขาจัดงาน ตั้งแต่ ท่านสจคณะกรรมการผมเห็นต้นไม้ต้นมะขามเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ขวามือเวทีนะครับอยู่ซ้ายมือท่าน เป็นไปได้ยังไงว่าต้นมะขามมีใบสีเหลืองๆมีใบสีแดงยาวๆนะครับ นั่นหมายความว่าใบสีแดงจนซีดเป็นผ้าขาวๆ ตั้งแต่เกิดการต่อสู้เขาเอาผ้าสีแดงมามัดไว้ เอามาทุกครั้งมามัดไว้ที่ผืนหนึ่งนั่นหมายความว่าคนจันทบุรีเริ่มต้นต่อสู้ตั้งแต่คนหนึ่งสองคนสามคน เมืองเนี่ยเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์นอกจากเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองค้าเพชรค้าพลอยแล้วที่นี่ยังเป็นเมืองที่เราเริ่มกอบกู้ชาติบ้านเมืองบรรพชนของเราที่เป็นมหาราชเจ้า1 ใน 5มหาราชของโลกนี้ที่ถูกจารึกไว้ นั่นคือพระเจ้าตากสินมหาราชวันนี้พวกเราไปคารวะท่าน ผมเนี่ยอธิษฐานในใจเลยด้วยเดชะบารมีพระองค์ท่านที่ได้กอบกู้ชาติบ้านเมืองนี้ไว้จันทบุรีเป็นจุดเริ่มต้นของประกายของการกอบกู้ชาติบ้านเมืองบ้านเราไม่มี3ก๊กแบบจีนครับมี6ก๊กที่นี่เป็นก๊กแรกที่พระเจ้าตากสินมาตีแล้วก็มายึดไว้เป็นฐานที่มั่นในการกอบกู้ชาติบ้านเมือง ได้อธิษฐานต่อหน้าพระบรมรูปพระองค์ท่าน ที่ทรงมาที่มีทหารอยู่ข้างๆบอกว่าด้วยเดชะบารมีพระองค์ท่าน ชาติที่ก่อนที่ผ่านมาอดีตเมื่อ100-200 ปีที่แล้วพวกเราอาจเคยเป็นข้ารับใช้พระองค์ท่านเป็นทหารในกองทัพคนเสื้อแดงจันทบุรีและพี่น้องที่เดินทางเสื้อแดงทั่วประเทศอาจเคยเป็นทหารในกองทัพที่กอบกู้ชาติบ้านเมืองวันนี้พวกเรามาเกิดใหม่ขอทำหน้าที่ในการกอบกู้ประชาธิปไตยกลับคืนมาขออำนาจพระองค์ท่านได้ดลบันดาลให้พวกเราได้กระทำการสำเร็จและขอให้คนไทยได้กล้ากันอีกเลยขอพระองค์ท่านจงเมตตาเถิดผมได้อธิษฐานต่อพระองค์ท่านมาแล้ว พี่น้องที่เคารพพูดแล้วจะหาว่าโกหก เมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านเชื่อไหมครับนี่คือพระ องค์เนี่ยครับเป็นพระของหลวงพ่อสมชายสีแดงด้านหน้า ผมไปนั่งส่องอยู่เมื่อกี้นะครับผมอยากได้พระองค์เนี่ยครับแต่เขาบอก1,000 กว่าบาทผมไม่มีสตังค์ว่ากันนะผมก็ไม่รู้ว่าไงครับเนี่ยอธิษฐานได้สาธุสงสัยพระองค์ท่านได้อธิษฐานได้ให้แล้วไอ้หนูมึงเอาไปเลยเนี่ยเมื่อกี้คุณน้าบอกว่าเอามาให้เป็นของฝากจากเมืองจันทร์นั้นของขอเลยครับ น่าเนี่ยเลยโอ้โหแม่เป็นความฝันเลยนั้นเสื้อแดงข่าวดีมาบอกท่านเลยแต่พระมาองค์หนึ่งเป็นสิ่งที่อยากจะได้ เนี่ยพระยอดขุนพลว่างั้นนะครับแต่พวกเราได้เป็นขุนพลนักสู้ต่อชาติบ้านเมืองผมกราบเรียนพี่น้องให้ได้ฟังว่า เราไปเดินทางไปที่อุบล มีแกนนำที่อุบลคนหนึ่งเป็นโรคมะเร็งลำไส้ เป็นแกนนำอีสานใต้อุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์ เวลาเป็นมะเร็งลำไส้ต้องผ่าตัดไปฉายแสงเอ็กซเรย์ ในขณะที่นำมวลชนมาที่ผ่านฟ้ายังต้องไปให้เคโม ร่างที่เจ็บปวดก็ต้องมาอยู่กับมวลชนถูกแก๊สน้ำตาจะกลายเป็นมะเร็ง เราไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาลลูกชายเล็กๆเรียนอยู่ป.6 พ่อเขาก็ลูกมากอดร้องไห้ เราไม่อยากเห็นอย่างนั้นเลยครับบอกว่าอยากให้ลูกเรียนหนังสือ แล้วก็ให้ได้เป็นคนดีของบ้านเมืองผมบอกคุณพี่ครับไม่ได้นั่นหรอกคุณพี่ยังไม่ตายง่ายๆหรอก ผมบอกเลยครับว่าถ้าความเจ็บป่วยมะเร็งเนี่ยมันมีขีดไอ้การเจ็บป่วยมันมีน้ำหนักบอกขีดบอกกิโลขึ้นตาชั่งได้ผมอยากแบ่งมาทั้งหมดเลยเรามาเยี่ยมนะครับขอแบ่งปันความเจ็บป่วยนั้นแต่จงรู้เลยครับว่าพี่ยังไม่ตายง่ายๆเมื่อยังมีจิตที่จะต่อสู้ชาติบ้านเมืองยังไม่ได้ประชาธิปไตยมา เราจะต้องร่วมเฉลิมฉลองกันแน่นอนให้มีกำลังใจอยู่กับพวกเรา เราไม่ต้องการมาเอาเลยชื่อวีรชนมาสดุดีขอให้เราได้ร่วมกันต่อสู้นี้ ผมมาจันทบุรีวันนี้เดินตามอาจารย์ใหญ่มา เหมือนกับที่เราเดินทางไปทั่วประเทศ ท่านที่มาวันนี้เมื่อสักครู่มีประกาศท่านประวัติอุตโมทอดีตรัฐมนตรีจันทบุรีท่านบริจาคพี่น้องของเราที่เสียไพบูลย์ใครต่อใครได้บริจาคทำเวทีนี้พี่น้องที่ต่อสู้กับคนที่จะมาต่อต้านไม่ให้ตั้งเวทีพี่น้องที่เอาของมาขายพี่น้องมาจากชลบุรีมาจากแหลมฉบังพี่น้องมาจากอำเภอขลุงทุกอำเภอ ท่านจงเชื่อเถอะครับว่านี่คือการลงทุน ท่านได้ลงทุนทิ้งครอบครัวไว้ข้างหลังท่านได้ลงทุนใช้เงินเพื่อให้มีงานนี้เกิดขึ้น นั่นคือการลงทุนเพื่อนของเราลงทุนด้วยชีวิตถูกฆ่าตายเสแดงลงทุนด้วยชีวิต คุณทักษิณลงทุนด้วยอิสรภาพของท่านต้องไปอยู่ต่างประเทศพี่น้องเราทุนหนึ่งลงทุนอยู่ในคุกตั้งแต่แกนนำณัฐวุฒิหมอเหวงตั้งแต่นั้นหลายคนพี่น้องเราส่วนหนึ่งลงทุนไปอยู่ต่างประเทศอยู่แถบชายแดนด้านตะวันออกหรือไปอยู่ที่ไกล หลายคนลงทุนและทุกคนลงทุนวันนี้เราต่างลงทุน ไม่มีอะไรที่ไม่ลงทุนที่เราจะได้มันมา โดยเฉพาะทางการเมืองครับ การลงทุนเพื่อประชาธิปไตยการลงทุนเพื่อให้ได้มาถึงสิทธิเสรีภาพพวกเรา มันจำเป็นต้องใช้เวลา วันนี้ผมอยากบอกกับพี่น้องว่ามีคนมาถามว่าพระรถเมื่อไหร่จะชนะ เร็วๆนี้ได้ไหมลูกปี2 ปีได้ไหม วันนี้นะครับคุณทักษิณ ออกไปอยู่ต่างประเทศ เขามีการ์ตูนล้อว่าองซานซูจีอยากออกจากบ้าน จะไปช่วยประเทศทักษิณอยากเข้าประเทศจะไปช่วยประเทศ อยู่คนละฝั่งกำแพงคนหนึ่งอยากออกคนหนึ่งอยากเข้าแต่องซานซูจี